สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมารีวิวหนังจีนกันบ้างดีกว่านะครับผมแต่ว่าเป็นหนังจีนที่โด่งดังมากๆ และกำลังเป็นกระแสอยู่ทั่วโลกอยู่ณตอนนี้เลย และมันก็เพิ่งเข้าฉายลงในไทยนะครับผมแต่ว่าที่จีนเนี่ยเข้าฉายมาก่อนแล้ว หลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยเห็นข่าวกันมานะครับผมกับหนังแอนิเมชันนาจานั่นเองนะ ตรงนี้เองเนี่ยก็เป็นภาค สอง แล้วนะครับผมซึ่งภาคแรกก็ดังนะแต่ภาคสองเนี่ยเรียกได้ว่าดังเป็นพลุแตกเลย คือภาคแรกอ่ะผมก็ไม่ได้ดูในโรงนะมาดูทีหลังนะครับผมก็ถือว่าทำโอเคสนุกดี แต่ถามว่ามันยังแบบเทียบดิสนีย์ได้ไหมในภาคแรกเนี่ยก็เทียบได้ในหลาย ๆ เรื่องละกันนะครับผมแต่ว่าความลื่นไหลของแอนิเมชันเนี่ยอาจจะยังสู้ไม่ได้เท่าไหร่ แต่ก็โดยรวมเนี่ยนะครับผมก็ถือได้ว่าเป็นหนังที่ออกมาดีมาก ๆสำหรับภาคแรก แต่ภาคสองเนี่ยบอกไว้เลยว่าดังเป็นพลุแตกจริง ๆ นะครับผมแล้วหนังเองเนี่ยไปดูมาก็มีความยาวค่อนข้างเยอะเลย แล้วหลาย ๆ คนอวยกันเลยว่ามัน สิบ เต็ม สิบ มันดีสุด ๆ จริง ๆ ซึ่งสำหรับผมเองเนี่ยนะครับผมรู้สึกว่ามันไม่เกินจริงนะครับหนังเรื่องนี้ทำดีมาก ๆ จริง ๆ นะครับผมแล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยไปดูกันนะครับหนังเนี่ยยาวเกือบๆสองชั่วโมงครึ่งนะครับผมก็สัก สอง ชั่วโมงกว่าๆก็ถือได้ว่าเป็นหนังที่ค่อนข้างนานเลย จริง ๆ แล้วเนี่ยนะครับผมผมว่าหนังเรื่องนี้มันมันไม่ได้ perfect หรอก แต่ว่ามันเกือบจะ perfect แล้วกัน คือมันทำออกมาได้ดีในหลาย ๆ จุดมาก ๆ และความโด่งดังของมันเนี่ยก็ทำให้มันเนี่ยมีรายได้เนี่ยนะครับผมแซง Avenger Infinity War ไปแล้วด้วยซ้ำนะครับผมทำให้มันเป็นหนังอันดับ หก ของโลกนะครับผมที่ทำเงินเยอะที่สุดเลย แล้วก็หนังเรื่องนี้เองเนี่ยใช้ทุนสร้างเพียง แปดสิบ ล้านเหรียญเท่านั้นเองนะครับผมแต่กลับทำรายได้เนี่ยมากกว่า สองพัน ล้านดอลลาร์นะครับคิดเป็นเงินไทยเอาเลขกลมๆก็อา เจ็ดหมื่น ล้านบาทนะครับผมมันโหดมากๆจริงๆอ่ะทีนี้เรามารีวิวกันดีกว่าว่าหนังเรื่องนี้มันดียังไงมันไม่ดียังไงมันมันสิบเต็มอย่างที่ทุกคนคิดเลยไหมสำหรับผมเองเนี่ยนะครับผมอันนี้จะไม่พูดถึงเนื้อเรื่องแล้วกันแต่เราจะขอบอกก่อนว่าถ้าคุณอยากดูมันให้สนุกขึ้นได้อรรถรสมากขึ้นเนี่ยคุณควรไปดูภาคแรกมาก่อน ในตัวหนังเองเนี่ยมีการเกริ่นถึงภาคแรกเล็กน้อยมากๆนะครับผมตอนเริ่มเนี่ยให้เราพอจะ catch up ได้ ถ้าเราไม่ได้ดูมา แต่แน่นอนล่ะถ้าไม่ได้ดูมาถามว่าดูรู้เรื่องไหมนะครับผมก็ดูรู้เรื่องนะครับแต่ก็อาจจะไม่ได้เข้าใจ dynamic หรือว่าความสัมพันธ์ของตัวละครในหลาย ๆ จุด โดยรวมแล้วเนี่ยถ้าดูตั้งแต่ภาคแรกมาก็จะอินมากกว่านะครับผมอันนี้เป็นข้อแรกละกัน จากนั้นนะครับผมหนังเรื่องนี้เนี่ยมีจุดแข็งอะไรกันบ้างนะครับหนึ่งเลยนะครับผมฉากต่อสู้ครับทำออกมาได้ดีมากๆ แต่ผมรู้สึกว่าตอนท้ายเรื่องเนี่ยมันเริ่มจะเอียนแล้วคือมันใส่มาเยอะเกินอะแบบว่าคือมันมันต้องใช้คำว่าดีเกินแล้วกันดีเกินอะไรที่เกินมันก็ไม่ดีนะครับผมคือมันอาจจะจริงๆอ่ะตัดจบตั้งแต่สองชั่วโมงเลยอ่ะมันจะสิบเต็มสิบเลยสำหรับผม แต่การที่มันยืดมาในเนื้อเรื่องขององค์สุดท้ายเนี่ยผมคิดว่ามันยืดไปหน่อยแล้วก็จริงๆอ่ะองค์สุดท้ายเอาไปทำเป็นภาคหน้าเลยแบบเต็มๆอ่ะก็ยังได้นะครับผมหรือว่าอาจจะย่อให้มันสั้นกว่านี้หน่อยคือไม่เอาไปทำเป็นภาคหน้าเลยก็ย่อให้มันสั้นกว่านี้หน่อยอ่ะอาจจะดีกว่านี้เพราะผมรู้สึกว่าคนดูอ่ะมันอินกับการต่อสู้ที่มันมีมาตลอดทั้งเรื่องเลยมันไม่ได้แบบว่า มันจะแบบมาตอนท้ายอย่างเดียวนะคือมันมีฉากต่อสู้มันๆนะให้เราดูทั้งเรื่องเลยนะครับแล้วพอเราดูมาทั้งเรื่องแล้วว่าไอฉากสุดท้ายผมมองว่ามันมันแบบมันเริ่มเหนื่อยแล้วสมองเรามันเริ่มเหนื่อยแล้วมันก็เลยรู้สึกว่าแบบมันมันซึมซับอะไรไม่ค่อยเข้าละแล้วก็ฉากต่อสู้สุดท้ายเนี่ยนะครับผมผมว่า dynamic การต่อสู้เนี่ยมันค่อนข้างน้อยกว่าฉากอื่นๆแล้วกันคือฉากอื่นๆเนี่ยมันแบบว่าเป็นกังฟูกระโดดไปกระโดดมาเท่ๆเยอะเต็มไปหมดถูกไหมแต่ว่าฉากสุดท้ายเนี่ยมันดูแบบปล่อยพลังอะไรกันเยอะอ่ะมันก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ได้อลังการหรือว่าอาจจะเป็นเพราะสมองผมเหนื่อยเองก็ได้ทำให้การต่อสู้ของหนังเรื่องนี้เนี่ยผมให้อยู่ที่เก้าเต็มสิบนะครับผมตัดองค์สุดท้ายของเรื่องที่แบบลบไปสักหนึ่งคะแนนละกันส่วนเนื้อเรื่องเนี่ยก็ทำออกมาได้เข้มข้นดีนะครับผมแต่ว่าอย่างที่ผมบอกอ่ะมันก็สามารถตัดตอนองค์ท้ายไปเลยได้เอาไปทำเป็นอีกภาคเลยก็ได้หรือว่าย่อให้มันเร็วกว่านี้หน่อยให้สมองคนดูที่แบบเวลาคนเราดูอ่ะมันมี attention span มีแบบโฟกัสมีสมาธิในการดูอ่ะสองชั่วโมงก็แบบเต็มที่แล้วคือถ้าแบบสองชั่วโมงครึ่งก็ยังได้แต่หนังเนี่ยมันต้องมีช่วงผ่อนคลายด้วยแต่หนังเนี้ยมันจัดเต็มตลอดเวลาเลยมันมันไม่ค่อยมีช่วงผ่อนคลายอ่ะมันก็เลยรู้สึกว่าเหนื่อยมากๆแต่โดยรวมเนื้อเรื่องก็เขียนออกมาได้ดีมากๆนะครับผมอันนี้ก็ให้อยู่ที่ เก้าจุดห้า เต็มสิบละกันนะครับคือรู้สึกว่ามันเหนื่อยสมองตอนท้ายไปหน่อยเดียวเท่านั้นเองแต่โดยรวมเนี่ยคือดีมากไม่รู้จะติอะไรเลยอะระหว่างตั้งแต่นาทีแรกถึงสักสองชั่วโมงอะแม่ง perfect ดีสุดๆจริงๆคือแบบ ไม่คิดว่าจะดีขนาดนี้พูดตรงๆเลยว่ามันดีมากๆแบบฉากต่อสู้เนื้อเรื่องมุกตลก สุดตีนตัวละครการออกแบบอ่ะหลายๆคนอาจจะชอบไม่ชอบมันนี้แล้วแต่แต่ผมรู้สึกว่าออกแบบมาได้ดีนะคือตัวละครมีหลากหลายมากๆจริงๆนะครับผมไม่ได้ว่าทุกตัวต้องหล่อสวยอย่างเดียวมีตัวตลกตลกมีตัวอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับผมคือดูแล้วมันไม่เบื่อเลยครับศูนย์ถึงสองชั่วโมงแรกเนี่ยตั้งแต่วิแรกเลยอ่ะผมให้สิบเต็มเลยนะแต่อาจจะตัดตอนท้ายนิดหน่อยทำให้เนื้อเรื่องเนี่ยก็ให้อยู่ที่ เก้าจุดห้า นะครับส่วนมุกตลกเนี่ยเอาไปเลยสิบเต็มสิบนะครับผมคือมันเป็นมุกตลกที่หนังฝรั่งก็ทำมุกตลกแบบนี้ไม่ได้เว้ยมันเป็นมุกตลกที่เราคาดไม่ถึงแล้วมันตลกจริงๆอ่ะมันไม่ได้เป็นมุกตลกฝืดเลยนะครับผมคือดูแล้วฮาลั่นกากทั้งโรงจริงๆไงครับผมทำทำมุกตลกเนี่ยไม่รู้จะหักอะไรเลยอ่ะมันสิบเต็มสิบจริงๆนะครับผมอันนี้ไม่อวยเลยพูดตรงๆว่าประทับใจมุกตลกมากๆนะครับแล้วก็เรื่องถัดมานะครับผมงานภาพงานภาพถือว่าทำได้ดีแล้วแต่ถามว่ามันคือ maximum หรือยังอ่ะก็อาจจะยังนะครับผมก็คือถ้า maximum ของดิสนีย์เลยไม่ใช่ดิสนีย์จะได้ maximum ทุกเรื่องด้วยซ้ำนะครับผมดิสนีย์เนี่ยอาจจะดูมีความมีชีวิตชีวามากกว่าอยู่หน่อยหนึ่งสมมติดิสนีย์คือมาตรฐานเลย gold standard ของวงการดิสนีย์ได้สิบอันนี้อาจจะอยู่ที่แปดแล้วคือใกล้เคียงมากๆแล้วอะหรือว่าอาจจะเทียบเท่าดิสนีย์ในบางเรื่องด้วยซ้ำไปนะครับผมแต่ว่าอาจจะมีหลายๆจุดที่ยังยังอาจจะต้องปรับเพิ่มอยู่ตรงนี้อาจจะไม่ได้แปลว่าเขาไม่มีเทคโนโลยีที่จะทำหรอกคือมีเทคโนโลยีแล้วแต่ด้วยงบการสร้างอ่ะมันมันน้อยไงมันมันเทียบกับแบบหนังที่ฟอร์มยักษ์กว่านี้ไม่ได้อ่ะคือถ้ามันมีงบสักสามร้อยล้านดอลลาร์นะมันจะออกมาแบบ perfect มาก ซี จี เนี่ยทำให้ตรงนี้เองอ่ะ ซี จี ผมก็ให้อยู่ที่เก้าเต็มสิบนะครับผมแล้วก็ส่วนอื่นๆเนี่ยนะครับผมความเขาเรียกว่าอะไรเป็นเหมือนส่วนเสริมของหนังอะไม่ว่าจะเป็นการออกแบบ sound design หรือว่าจะเป็นเสียงการประทะกันของสิ่งของตรงนี้ก็ทำออกมาได้ perfect เลยนะครับผม dynamic เนื้อเรื่องเนี่ยจริงๆทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับคือแบบว่าอย่างที่ผมบอกอะถ้าเราดูกันตั้งแต่วิแรกไปถึงสองชั่วโมงหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีเนี่ย อันนั้นอะ perfect แต่ไอ้ส่วนที่ทำให้ผมรู้สึกเหนื่อยรู้สึกเหนื่อยรู้สึกแบบโอ้สมองมันไม่ไหวแล้วอะคือไอ้ช่วงต่อจากสองชั่วโมงไปราวๆแบบสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีก่อนจะจบเรื่องอะมันรู้สึกเหนื่อยมากๆจริงๆอะมันเลยทำให้แบบเราโฟกัสไม่ค่อยได้ละแล้วฉากต่อสู้มันเหมือนมันคือมันอลังการขึ้นมันเป็นการปล่อยพลังยิ่งใหญ่มากขึ้นแต่ว่าความรวดเร็วในการต่อสู้มันดันช้าลงไงมันก็เลยแบบเออดูว่าเหนื่อยละเพราะว่าหนังเรื่องอื่นปกติอะไอฉากต่อสู้สุดท้ายมันจะพีคสุดถูกไหม แล้วก็ในหนังเนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีฉากต่อสู้มากแต่อันนี้มันดันเสือกมีมาทั้งเรื่องไงมันเหมือนจอห์นวิกภาคสี่อ่ะคือมึงยิงจนเหนื่อยอ่ะมันประมาณนั้นแหละโดยรวมก็คือทำออกมาได้เกินคาดแล้วก็ดีจริงๆคือคือไม่แปลกใจเลยว่าทำไมมันถึงได้รายได้ชนะ หนึ่งในหนังที่ดีที่สุดตลอดกาลอย่าง Avengers Infinity War ไปได้อะเป็นหนังที่ hype up ที่สุดเรื่องหนึ่งเลยถูกไหม Avengers Infinity War เนี่ยคุณภาพก็ทำออกมาได้ยอดเยี่ยมเลยแล้วก็เรียกได้ว่าชนะ Spider-Man No Way Home ด้วยนะครับผมก็คือแบบมันมันดีจริงๆอ่ะอยากให้ทุกคนไปดูนะแล้วก็ถ้ามีโอกาสก็ไปดูในโรง ไอแม็กซ์ ด้วยมันจะอลังการแล้วก็แบบโอ้โห คือแน่นอนคนจีนหนังจีนมันต้องเล่นใหญ่อยู่แล้วพวกฉากแบบเมืองเมืองอะไรแบบเนี้ยคือเราจะได้ดูแอนิเมชันที่แบบว่าเราเราไม่ได้เห็นจากดิสนีย์อย่างแน่นอนแบบเนี้ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมว่าเป็นข้อดีกว่าดิสนีย์เลยก็คือฉากต่อสู้มันรุนแรงกว่าดิสนีย์เยอะมากนะครับผมคือดิสนีย์อ่ะแน่นอนแหละเป็นแอนิเมชันแต่มันไม่ได้เน้นการต่อสู้อ่ะอันนี้มันเน้นการต่อสู้มันเลยเป็นแบบอะไรที่เจ๋งมากๆขึ้นไปอีกนะครับผมก็เลยทำให้หนังเรื่องนี้โดยรวมอ่ะผมให้ เก้าจุดห้า เต็มสิบนะครับผมแต่ว่าถ้าจะถามว่าถ้าดูศูนย์ถึงสองชั่วโมงอะเอาไปเลยสิบเต็มจริงๆคือไม่รู้จะหักอะไรเลยอันนี้ที่ลดมาต้องบอกเลยว่ามันดีเกินแล้วกันมึงแบบมึงใส่มาเต็มเกินอะแต่อย่างที่บอกว่าอะไรที่มันเต็มเกินอะมันก็มันก็ไม่ได้ดีอะครับผมถูกไหมมันต้องมีความพอดีสำหรับผมมันอาจจะรู้สึกว่ามันมันล้นไปหน่อยนึงแต่หลายๆคนอาจจะบอกว่ามันพอดีนะเพราะว่าหลายๆคนก็อาจจะบอกได้ว่า เวลาที่เราไปดูมันมันแตกต่างกันตัวของผมอาจจะแบบไปดูรอบทุ่มครึ่งเนี่ยอาจจะใช้พลังงานมาทั้งวันแล้วมันเลยอาจจะแบบไม่สามารถโฟกัสได้ยาวกว่าหน่อยถ้าคุณไปดูตั้งแต่รอบสิบโมงคุณตื่นมาไปดูเลยเนี่ยคุณอาจจะสนุกกว่านั้นก็ได้แต่อันนี้คือความรู้สึกเรียลๆของผมเลยอ่ะสิ่งที่ผมชอบที่สุดมุกตลกครับแม่งทำออกมาฮ่าเหี้ยๆคือแบบมึงดีมากๆจริงๆอ่ะไม่ได้อวยเลยนะคือแบบ คุณต้องไปดูเองจริงๆว่ะมันดีจริงๆคือแนะนำเลยแบบมันดีมากๆนะครับผมคือบอกเลยว่าดิสนีย์อ่ะมึงมึงมึงกลัวได้เลยมึงมึงดูเรื่องนี้แล้วมึงต้องกลัวจีนเลยอ่ะครับผมเพราะว่าดิสนีย์เองอ่ะก็พูดตรงๆว่ามันก็อยู่ในขาลงอ่ะเนาะจะรักษาตำแหน่งไว้อ่ะไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับจีนเนี่ยพัฒนาอย่างรวดเร็วมากๆแล้วก็ก็คิดดูก็ทำได้ สองพัน ล้านมันคงไม่ได้ฟลุกหรอกนะครับผมถูกไหมทุนสร้างแปดสิบล้านเองก็อยากให้ทุกคนลองไปดูนะครับผมถือว่าเป็นเป็นหนึ่งในหนังที่คุณภาพสุดๆจริงๆนะครับยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ